ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน การงานเปลี่ยนแปลงกระทันหันไม่ได้ตั้งตัวไว้ก่อน จึงยังไม่พร้อม แต่ไม่ได้ตกงาน มีงานทำ เป็นงานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ งานยากทำให้คุณกังวล แต่ไม่เป็นไร มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน รายได้สมน้ำสมเนื้อกับความยากของงานที่ได้รับมอบหมาย ด้านความรัก คนโสดสนิทโดนบีบให้มีแฟนได้แล้ว ผู้ใหญ่อาจหามาให้ ทีแรกต่อต้าน ไปไปมามารักกันซะงั้น คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คนรอบข้างวุ่นวายมากเกินไป ยิ่งปิด คนยิ่งรู้ ยังไม่พร้อมเปิด จึงเจอกันน้อยลง แต่คุยกันมากขึ้น คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีปัญหารอบด้านให้ต้องแก้ไข แต่ยิ่งปัญหาเยอะ ก็ยิ่งมั่นใจ ว่าอยากจะฟันฝ่าปัญหาไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงานการเงินและความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาเนื่องจากไม่มีเวลาเกิดนะคะ คุณดูคลิปนี้ได้เลย เพราะคลิปนี้เนี่ยดูจากราศีก็ได้ ราศีก็คือการมีวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็ได้แล้วนะส่วนท่านที่ทราบลัคนานั่นแปลว่าคุณทราบเวลาเกิดด้วย ก็แนะนำให้ดูทั้งคลิปดวงประจำราศีแล้วก็คลิปดวงประจำลัคนา คุณจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนยังไงก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะว่าการดูดวงแบบนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการดูดวงส่วนตัวแนะนำให้มาติดต่อ LINE นะคะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ description ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถทักมาถามรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกันได้ค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันก่อนเลยนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณยังไม่ได้พร้อมรับมือก็ได้ เนื่องจากว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่แฮงแมน นั่นแปลว่ารู้สึกหน่วงหน่วงรู้สึกว่ามีความสุขได้ไม่เต็มที่ การที่มีการเปลี่ยนแปลงในขณะที่คุณรู้สึกแบบนี้และยังไพ่ในใจลึกๆของคุณยังเป็นไพ่ของความหม่นหมองอีก นั่นแปลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณก็รู้สึกว่าโอเคกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่แล้ว อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็อยู่ใน comfort zone ก็รู้สึกว่าไว้อกไว้ใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่รู้ว่าจะต้องไปเจอกับปัญหาอะไร แต่พอมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราก็เริ่มไม่มั่นใจว่าจะต้องไปเจอกับปัญหาอะไรในชีวิตการงาน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะมากถึงขนาดมีงานใหม่เปลี่ยนองค์กรใหม่ไปเลย หรืออาจจะอยู่ที่เดิมนั่นแหละแต่ว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆถูกหยิบยื่นเข้ามาแล้วเป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วย หรืออาจจะมีธุรกิจใหม่ๆ หรืออาจจะมีใครมานำเสนออะไรใหม่ๆที่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเขาอาจจะชวนคุณไปลงทุนอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณอยู่ในจุดที่อาจจะต้องรับเอาไว้ พออยู่ในจุดที่เรายังไม่ได้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแต่โอกาสมันมาแล้วเนี่ย มันก็เลยอีหลักอีเหลื่อหน่อย มันก็เลยมีความกังวลเยอะ ไพ่ประจำตัวของคุณก็เลยเสียทั้งหมดเลย ได้ทั้งไพ่ The Moon ก็คือหม่นหมองกังวลนะคะ The Moon คือการมองไปเบื้องหน้าแล้วเห็นไม่ชัดเจน มันไม่เหมือน The Sun ที่มันสว่างกระจ่างใส The Moon เนี่ยคือมันมืดมิดเห็นแค่เพียงแสงจันทร์ เห็นแค่เพียงเป็นเงาเงาว่ามันอาจจะดีก็ได้ แต่เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เลือกได้แต่อยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องรับโอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไว้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เนื่องจากว่าไพ่ของผู้ใหญ่ ไพ่ของเจ้านาย หรือว่าลูกค้าเนี่ยยังเอื้อเอ็นดูคุณมาก ทำให้ถึงแม้ว่าจะมีความยากในเนื้องาน ทำให้คุณกังวล แต่ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้โอกาส ไม่ได้โดนบีบคั้นอะไร ไม่ได้โดนกดดันอะไร เขารู้ว่าคุณจะต้องเจองานยาก งานยากที่คุณเจอนี่เป็นดั่งลักษณะ ราชาถือดาบแล้วก็ Chariot เลย ราชาดาบเนี่ยแปลว่าปัญหาใหญ่หลวงเลยมีสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด มีปัญหาเยอะแยะมากมายที่ต้องฝ่าฟัน แต่ราชาดาบเป็นไพ่ของชัยชนะนะคะ ดาบคือปัญหาราชาคือผู้ชนะ ราชาดาบก็คือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ ปัญหายิ่งใหญ่เมื่อชนะแล้วก็ยิ่งใหญ่ Chariot ก็เหมือนกัน Chariot คืออัศวินนักรบ นั่นแปลว่าการไปทำงานแต่ละวันมันเหมือนการไปสนามรบ จะต้องมีปัญหามากมายให้คุณจะต้องแก้ไข แต่ว่า Chariot คือผู้ชนะสงคราม ดังนั้นในแต่ละวันที่คุณกลับบ้าน คุณก็ได้รับชัยชนะมันทุกวันนั่นแหละ แก้ไขปัญหาได้ ถ้าเกิดเป็นปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ได้ภายในวันเดียว คุณก็ค่อยๆแก้ไปอย่าเพิ่งไปมองอนาคตมากนัก เพราะตอนนี้เนี่ยมองอนาคตมันไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ มันมีแต่ความกังวล มันมีแต่การมองโลกในแง่ร้าย เพราะว่าไพ่ของคุณเสียไปหน่อย พลังลบจะเยอะไปหน่อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมองแต่เหตุการณ์เฉพาะหน้า มองแต่เนื้องานที่อยู่เบื้องหน้าว่าตอนนี้มันมีปัญหาอะไร ค่อยๆแก้ไปทีละเปราะคือถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาไปทีละเปราะเราแก้ได้นะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ของชัยชนะ ได้ไพ่ของคนเก่งถึง2ใบมาติดตัวคุณเลยนะคะ แล้วยังมีผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนคุณอีก แต่ถ้าคุณมัวแต่ไปกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกับปัญหาเบื้องหน้าจนมากเกินไป จะทำให้คุณไม่มีใจจดจ่อกับการแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า มันก็จะทำให้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาลดลง ดังนั้นใจจดใจจ่อกับปัญหาตรงหน้าแล้วคุณจะผ่านผันทุกอย่างไปได้คนรอบข้างนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเจ้านายเอ่ยลูกค้าเอ่ยนะคะ ผู้ใหญ่เอ่ยให้การสนับสนุนดี แต่ว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางทีมองเห็นคุณเป็นคู่แข่งนะ ดังนั้นเนี่ยบางทีทำงานอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานบางคน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่ดีๆที่เป็นมิตรแท้ก็มี แต่ที่เป็นศัตรูที่มองว่าคุณเป็นคู่แข่งก็มีเยอะอย่างไรก็ตาม ถ้ามีการแข่งขันกันในช่วงนี้ จะไม่ได้มีใครแข่งแบบแทงข้างหลัง จะไม่ได้มีใครแข่งกับคุณแบบโกง ก็คือแข่งกันตรงๆ ใช้ความสามารถล้วนๆในการมาประหัตประหารกันค่ะ ส่วนลูกน้องถือว่ายังทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ ลูกน้องเนี่ยเหมือนดีแต่พูดเหมือนกันนะคะ พูดว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถึงเวลาทำจริงเนี่ยอาจจะทำไม่ค่อยได้ มันก็ทำให้คุณจะต้องไปเหนื่อยไปเสียเวลาที่คอยจ้ำจี้จ้ำไชลูกน้อง ที่คอยวาง direction ให้กับลูกน้อง ลูกน้องเนี่ยถ้าเขาไม่มี direction ที่ชัดเจนเนี่ยเขาเป๋ได้เหมือนกัน ดังนั้นเวลาคุณสั่งงานเนี่ยคุณต้องสั่งให้ชัดเจน และต้องทวนให้มั่นใจว่าเขาเข้าใจงานของคุณเข้าใจคำสั่งของคุณชัดเจน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยแก้ปัญหาให้ลูกน้องทำงานได้ถูกต้องตาม direction ของคุณมากขึ้น ไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ที่ดีค่ะ เป็นไพ่ของการเงินที่มั่นคงแน่นหนัก นั่นแปลว่าการงานคุณเหนื่อยจริง มีการเปลี่ยนแปลงที่คุณอาจจะกังวลว่าคุณจะทำไม่ได้ แต่คุณจะทำได้ เพราะคุณจะได้เงินเยอะ ได้เงินสมน้ำสมเนื้อกับความยากของงาน มันอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณเลือกได้ ว่าโอเค คุณไม่ได้อยากจะทำงานยาก คุณได้เงินน้อยก็ได้ บางทีมันเลือกไม่ได้ บางทีชะตาชีวิตมันกำหนดมาแล้วว่าคุณจะต้องไปสู่จุดนี้แหละ คุณจะต้องไปรับงานยากๆ ไปเจองานยากๆ คุณก็ทำมัน แล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยไม่ใช่คนที่พร้อมที่จะมีความรักในช่วงนี้นะหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณจะต้องไปยุ่งวุ่นวายตรงนั้น 2คืออาจจะยังยึดติดอยู่กับคนรักเก่าบางคนทำให้ไม่เปิดใจอะไรกับใครใหม่ๆ 3คืออาจจะไม่ได้มีคนรักเก่าแต่มีสเปคบางอย่างที่ไม่ยอมลดสเปคตรงนั้นเลยมีสเปคที่สูงมากแล้วยังไม่เจอใครที่ตรงสเปคนั้นสักทีแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนด้วยที่จะไม่มีคู่เพราะว่าคุณได้ไพ่ราชินีเหรียญมาเป็นไพ่ตั้งต้นก็แปลว่าคุณมีเงินเยอะแต่ว่าคุณได้ไพ่ราชินีไม่ได้แปลว่านี่กำลังดูดวงคุณผู้หญิงอยู่นะคะเป็นเพศไหนก็ได้นะแต่ราชินีเหรียญบอกว่าก็เป็นคนมีอันจะกินดังนั้นเนี่ยก็เลยมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินแล้วก็มีเงินใช้จ่ายก็เลยไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักมากมายนักใครก็ตามที่มีสเปคสูงก็เลยไม่จำเป็นจะต้องลดสเปคเพราะว่าเราจะลดทำไมในเมื่อเราก็อยู่ของเราได้ก็เลยอยากจะได้คนที่เรารู้สึกว่ามันเป๊ะมันใช่จริงๆอย่างไรก็ตามไพ่อุปสรรคปัญหาและไพ่แนะนำเนี่ยเป็นไพ่ใบเดียวกันเป็นไพ่ที่ดีนะคะในตำแหน่งนี้เป็นไพ่ของผู้ใหญ่ที่อาจจะมาบีบคั้นบอกว่าคุณควรจะมีแฟนได้แล้วนะอายุมันถึงแล้วนะนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาแฝงเขามี hidden agenda เขาอยากจะแนะนำใครบางคนให้กับคุณนะคนคนนี้ดูเหมือนว่าจะอกหักมาเจ็บช้ำมาแล้วก็ดูหม่นๆก็จริงๆก็คล้ายๆคุณนะดูไม่ค่อยเปิดใจให้กับการมีความรักครั้งใหม่เท่าไหร่ซึ่งคุณและเขาเบื้องต้นอาจจะต่อต้านกับผู้ใหญ่ที่คอยเข้ามาช่วยตรงนี้ที่อยากจะมาแนะนำให้คุณเนี่ยหรือจับคู่คุณกับเขาเนี่ยให้มารักกันเนี่ยตรงนี้มันเลยได้ไพ่ Tower ก็คือต่อต้านแอบไม่เห็นด้วยแอบหนีนะหรือบางทีเนี่ยรู้สึกว่ามัน น้ำท่วมปากนะคะมันปฏิเสธไม่ได้ก็เลยหาเหตุหาโกหกอะไรไปเรื่อยเปื่อยเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเจอกับสถานการณ์บีบคั้นที่โดนบีบให้มีแฟนสักทีแบบนี้ตัวเขาเองก็อาจจะทำเช่นเดียวกันนะคะในเบื้องต้นอาจจะไม่ได้เจอกันสักทีแต่ผู้ใหญ่เนี่ยคุณเกรงใจและเขาก็เกรงใจแล้วก็ดูว่าท่านก็หวังดีจริงๆนะคะผู้ใหญ่นี่อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเจ้านายก็ได้คนในที่ทำงานหรือใครก็ได้ที่คุณนับถือแล้วเขาก็นับถือด้วยเนี่ยนะคะสักพักนึงเนี่ยคุณก็รู้สึกปล่อยวางแล้วดีกว่านะคะไม่อยากจะไปดื้อดึงกับผู้ใหญ่แล้วอะอยากให้พบให้เจอก็พบเจอก็ได้พอพบเจอเนี่ยมันก็เปิดวิสัยทัศน์ใหม่ๆให้กับคุณและเขาเหมือนกันนะมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นโอ้โหรักชอบทันทีเป็นรักแรกพบคงไม่ถึงขั้นนั้นแต่มันเริ่มต้นด้วยไพ่เลข1ด้วยกันทั้งคู่คุณก็ได้ไพ่1เหรียญ เขาก็ได้ไพ่1ถ้วยแต่ว่านั่นคือหลังจากที่คุณทั้งคู่เปิดใจที่ได้เจอกันนะคะทีแรกเนี่ยเหมือนหนีกันไปหนีกันมาหลบกันไปหลบกันมาไม่อยากจะเจอเพราะไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆแต่พอเปิดใจแล้วมันก็ก่อเกิดความรู้สึกดีๆก็รู้สึกประทับใจกันเล็กๆยังไม่ใช่ความรักยังไม่ใช่ความชอบแต่มีความประทับใจกันเล็กๆด้วยกันทั้งคู่แล้วก็รู้สึกว่าอะเราอาจจะไม่ต้องพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักตามที่ผู้ใหญ่ต้องการก็ได้แต่อย่างน้อยเราได้เพื่อนใหม่ที่ดีมีโอกาสที่อาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างทำร่วมกันเล็กๆตามลักษณะไพ่เด็กถือไม้เท้านะเด็กถือไม้เท้านี่คือไพ่ธาตุไฟไม้เท้านี่คือการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างดังนั้นเนี่ยอาจจะได้ไปทานข้าวร่วมกันไปทำกิจกรรมเล็กๆอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วรู้สึกดีแล้วตรงนั้นเนี่ยมันสามารถต่อยอดทำให้คุณมีความรู้สึกมั่นคงในหัวจิตหัวใจมากขึ้นมีความฟรุ้งฟริ้งมีประกายในหัวใจมากขึ้นก่อเกิดความหวังใหม่ๆมากขึ้นในหัวใจเพราะว่ามันจบด้วยไพ่เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญก็คือข่าวดีในเรื่องของความมั่นคงนั่นแปลว่าจากแต่เก่าก่อนที่เราอาจจะไม่ได้อยากมีแฟนหรอกแต่ในใจลึกๆเนี่ยก็หวงๆเหงาๆอยู่เหมือนกันหรือจากแต่เก่าก่อนที่เราเคยรอคอยคนรักเก่าแต่เราก็รู้อยู่ว่าเขาไม่กลับมาหรอกแต่ก็ยังรออยู่นั่นแหละมันก็หวงๆอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนมีอะไรมาเติมเต็มช่องว่างตรงนั้นอาจจะเติมไม่ถึงขั้นเต็มแต่เหมือนมีอะไรเข้ามาอยู่ในช่องว่างที่โหว่งๆตรงนั้นทำให้รู้สึกดีคืออย่างน้อยมันเป็นความรู้สึกว่าเราได้เพื่อนใหม่ที่ดีที่เกิดจากการที่เราเปิดใจรับที่ผู้ใหญ่เขาเสนอมาให้แต่มันยังไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกค่ะเพราะจบด้วยไพ่เด็กเนี่ยก็แปลว่าความรู้สึกมันก็ยังเด็กๆอยู่นะคะเป็นความรู้สึกประทับใจในกันและกันเฉยๆจะต่อเนื่องกันไปไหมจะสานสัมพันธ์กันต่อไปไหมอันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่คู่แต่เบื้องต้นอย่างน้อยก็ได้เพื่อนใหม่ที่ดีค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ประจำตัวคุณและไพ่ประจำตัวเขานี่เป็นไพ่เด็กนะคะคุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าเขาได้ไพ่เด็กถือเหรียญก็แปลว่ามีความรู้สึกดีๆต่อกันทั้งคู่แต่ไพ่มันเล็กไปหน่อยนะมันเป็นแค่ไพ่เด็กเองทีนี้ในตำแหน่งของอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์เลยมีทั้งไพ่เลข3มีทั้งไพ่ Lovers นะคะดังนั้นเนี่ยแปลว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาจ้องมองความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อยู่ คือเบื้องต้นเนี่ยคุณได้ไพ่เด็กทั้งคู่แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบของเด็กๆอยู่เลยตั้งต้นอยู่เลยอาจจะคุยกันมาไม่นานหรือนานก็แล้วแต่แต่ความรู้สึกเนี่ยมันยังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนายังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดตัวว่าเป็นแฟนกันชัดเจนยังอยากจะเป็นคนคุยกันไปก่อนด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าด้วยความที่มันคุยกันดีคุยกัน smooth มันก็เลยทำให้คนรอบข้างเนี่ยเขาสังเกตได้พอเขาสังเกตได้เขาก็อาจจะมีทั้งดีทั้งเสียนะคะที่ดีก็คือลุ้นอยากที่จะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์กันเร็วๆก็คอยมาลุ้นคอยมาแซวแต่เสียก็มีพาคุณทั้งคู่เครียดก็มีนะคะคือพวกที่เขาก็อาจจะชอบคุณหรืออาจจะมีใครที่ชอบเขานะคะก็เลยมาขัดขวางกีดกันไม่ให้คุณทั้งคู่เนี่ยผสานความรักกันได้ง่ายๆซึ่งตอนนี้มันทำให้คุณทั้งคู่เครียดอยู่เหมือนกันกับการที่มันมีคนเข้ามายุ่งวุ่นวายมากเกินไปเลยมีไพ่ความเครียดขึ้นแล้วก็เจอไพ่ของความขรุขระด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยคือคุณทั้งคู่ยังไม่พร้อมถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกดีต่อกันแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องอยากเร่งรีบพัฒนาความสัมพันธ์ยังอยากจะเรียนรู้ยังอยากจะศึกษากันไปก่อนไพ่ในใจลึกๆของคุณได้ไพ่ราชินีถ้วยนี่ก็เป็นไพ่ความรักนะคะเป็นความรักที่มันมากกว่าไพ่เด็กด้วยซ้ำนะแต่มันอยู่ลึกๆในหัวใจคุณนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คุณแสดงออกยังเป็นไพ่เด็กก็คือยังไม่ได้อยากที่จะพัฒนาอะไรแต่ในใจลึกๆก็ ศึกษาเขาอยู่ดูเขาอยู่ว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่แต่ว่าราชินีถ้วยก็ยังมีความหน่อยมีความจุกจิกใจได้ง่ายๆดังนั้นเนี่ยมันยังมีอะไรหลายๆอย่างในความสัมพันธ์หรือว่าในตัวเขาที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยมั่นใจจึงขอมั่นใจอีกหน่อยจึงยังไม่พร้อมส่วนเขาได้ไพ่ราชินีเหรียญนะคะนี่ก็มีความมั่นคงกับคุณดีแต่ราชินีเหรียญเนี่ยแล้วเขาได้ไพ่เหรียญถึง2ใบเลยนั่นแปลว่าเขาอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินมากกว่าเรื่องความรักโฟกัสใหญ่ของเขาคือเรื่องของการทำงานหาเงินสัก 70% เรื่องความรักอาจจะสัก 30% ทำให้เขายังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วยิ่งคนรอบข้างเข้ามายุ่งวุ่นวายมากมันก็เลยทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยนัดเจอกันน้อยลงมันมีไพ่ Chariot เข้ามาขวางกั้นก็แปลว่าระยะทางนะคะนั่นแปลว่ามันมีระยะทางมาเป็นตัวขวางกั้นที่ทำให้คุณไม่ได้เจอกันแต่น่าจะเป็นความตั้งใจของคุณทั้งคู่เองเจอกันให้มันน้อยลงหน่อยคนที่เขาเข้ามายุ่งไม่ว่าจะหวังดีหรือหวังร้ายก็ตามเนี่ยเขาจะได้ยุ่งกับเราน้อยลงหน่อยแต่กลายเป็นว่าเจอกันน้อยลงคุยกันมากขึ้นค่ะเพราะไพ่ออนไลน์ขึ้นมาแล้วเป็นไพ่ที่ดีทั้งไพ่8ไม้เท้าและไพ่ Wheel of Fortune นี่คือไพ่ที่อ่านผสมกันแล้วมันแปลว่าการสื่อสารทางออนไลน์นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่มันคิดถึงกันค่ะก็เลยคุยกันมากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะคุยกันน้อยแต่ว่าเจอกันบ่อยกว่านี้แต่ก็ไม่ถึงขั้นเจอกันทุกวันแต่ทีนี้พอเจอกันแล้วคนมันเข้ามาสังเกตสังกาเรามากเกินไปงั้นเจอกันน้อยลงแต่กลายเป็นว่าต้องคุยกันทุกวันและต้องทักทายกันทุกวันและพอคุยกันมากขึ้นเรียนรู้กันมากขึ้นมันก็ก่อเกิดความรู้สึกดีๆจากไพ่เด็กเนี่ยมันไปจบด้วยไพ่ Wheel of Fortune มันมีความรู้สึกว่าเรารู้จักเขามากขึ้นเขารู้จักเรามากขึ้นก็ทำให้รักกันมากขึ้นซะอย่างนั้นค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ คุณทั้งคู่นี่เป็นเนื้อคู่กันนะคะ มีไพ่เนื้อคู่ขึ้นก็คือไพ่ราชาถือถ้วย ราชินีถือถ้วย และ10เหรียญเข้ามาพร้อมกัน3ใบแบบนี้เนี่ย ก็แปลว่าเป็นคู่กันแล้วล่ะ แล้วก็ไพ่ความรักที่คุณมีต่อเขา ไพ่ความรักที่เขามีต่อคุณก็เป็นไพ่ที่ดี เพียงแต่ว่าไพ่รอบด้านเนี่ยเป็นปัญหาทั้งสิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นไพ่ดาบเอ่ย ไพ่ของไม้เท้าที่แปลว่าจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันเอ่ย ไพ่ถ้วยเสียเอ่ย แปลว่ายังไม่ค่อยพออกพอใจในสถานการณ์ความรักเท่าไหร่ หรือไม่ค่อยพออกพอใจสถานการณ์รอบข้าง คือเราทั้งคู่อาจจะพอใจกันและกันเอง แต่เราอาจจะไม่ชอบญาติเขา หรือเขาอาจจะไม่ชอบญาติเรา อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ หรือสถานการณ์ในชีวิตก็ได้ตัวคุณเองก็มีปัญหาที่ต้องฝ่าฟันในเรื่องของหน้าที่การงาน มีการเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตไปยุ่งๆในจุดนั้น หรือตัวเขาก็อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาจุกจิกรำคาญใจอยู่เหมือนกัน ก็ต้องไปต่อสู้กับปัญหานั้น หรือบางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินของชีวิตคู่ ตัวเราและตัวเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แต่พอการเงินมันฝืดเคืองเนี่ย มันก็ทำให้ตึงเครียดกันไปได้เหมือนกันปัญหานี้แล้วแต่คนแล้วแต่คู่นะคะ แต่ดูว่ามีปัญหารอบด้านตามลักษณะของไพ่ดาบที่ขึ้นมา และบางทีก็เป็นปัญหาของบุคคลหรือกลุ่มคนที่3ที่พยายามเข้ามาแทรกแซงยุแยงตะแคงรั่วด้วยก็ต้องระมัดระวัง ถ้าไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้ด้วยกันทั้งคู่ บุคคลที่3ที่เข้ามานี้ก็คงจะไม่ใช่มาในรูปแบบของรักซ้อน แต่อาจจะเป็นผู้ใหญ่พ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงที่อาจจะเข้ามาแทรกแซง แต่ถ้าเกิดว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเจ้าชู้หรือเจ้าชู้ทั้งคู่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของมือที่3ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะ คุณทั้งคู่ยังไม่ได้อยากจะเลิกกันหรอกถ้าจริงๆ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาในรูปแบบของรักซ้อนจริงๆ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณทั้งคู่อยากจะเลิกกันนะ ไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตามที่กระทำการรักซ้อนเนี่ย แต่ก็ไม่ได้อยากจะเลิกหรอก รักซ้อนเนี่ยเหมือนเข้ามาเพื่ออยากจะแอบๆเป็นกิ๊กมากกว่านะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่มากระตุ้นที่ทำให้เราเลิกกระทำรักซ้อนหรือเขาเลิกกระทำรักซ้อนตรงนั้นได้นะ เพราะไพ่จบเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงดีๆ อะไรก็ตามที่มันทำผิดอยู่ อะไรก็ตามที่ดำเนินไปสู่แทร็กที่ไม่ถูกต้อง มันจะสามารถคิดได้แล้วหันกลับมาสู่ในแทร็กที่ดีที่ถูกต้องได้ หรือปัญหาใดๆก็ตามที่เราได้เจอเผชิญร่วมกันแล้วต้องแก้ไขปัญหานั้นเนี่ย มันทำให้คุณทั้งคู่เข้าใจว่าคุณยังอยากที่จะไปต่อร่วมกันอยู่ เพราะถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาหนักแค่ไหน คุณทั้งคู่ก็ยังจูงมือกันแน่นพอที่จะแก้ปัญหาตรงนั้น อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการเงินนะ อาจจะมีทะเลาะกันบ้างตึงเครียดใส่กันบ้าง เพราะว่าเงินใช้ไม่พอชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่ว่าก็หันหน้าเข้าหากันปรึกษากันว่าแล้วเราจะเอาอย่างไรดีนะ อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ขัดแย้งกันบ้าง แต่อย่างไรก็ต้องแก้ปัญหาร่วมกันฟันฝ่าร่วมกัน ไม่ได้มีใครที่คิดว่างั้นสละเรือดีกว่า ถ้าเกิดว่าอยู่กับเธอแล้วปัญหาเรื่องเงินมันเยอะ งั้นฉันขอไปสบายของฉันเองดีกว่า ตัดช่องน้อยแต่พอตัวดีกว่า ก็ไม่ได้มีอะไรแบบนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้มั่นอกมั่นใจกันมากขึ้นว่าถึงแม้จะมีปัญหาแต่เราก็พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกัน ทะเลาะกันบ้าง เถียงกันบ้าง วิธีแก้ปัญหาอาจจะขัดขัดกันบ้าง เพราะว่าดูมั่นใจในตัวเองทั้งคู่นะ แต่ถึงอย่างไรก็สามารถปรับจูน แล้วก็เป้าหมายเดียวกันคือต้องการแก้ปัญหาให้ได้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ Meb eBook สามารถเข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียงเกดก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่ากอใจนักเขียน เป็นการนำนิยายของตัวเกดเองมาอ่านให้ฟังค่ะ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ